สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมา นำเสนอนะครับ วิธีการเพาะถั่วงอกในแก้วกาแฟนะครับ ขั้นแรกนะครับเราก็จะมีถั่วงอกนะครับถุงหนึ่งนะครับ ผมซื้อมา 35 บาทนะครับ แล้วก็แช่นะครับ เทลงไปเลยนะครับ เราก็แช่ไว้ในน้ำอุ่นนะครับ เพื่อที่จะ เร่ง ให้เขางอกไวๆนะครับ แล้วก็เพื่อที่จะเอาเมล็ดที่ เสียนะครับที่ไม่งอกนะครับ คือเขาจะลอยขึ้นนะครับ ส่วนเมล็ดที่จมก็เป็นเมล็ดที่พร้อมที่จะงอกนะครับ เราก็จะแช่น้ำไว้ นะครับ 4 ชั่วโมงนะครับ อย่างน้อยนะครับ จากนั้นเราก็เอาไปใส่ในแก้วนะครับ วิธีนี้ เราก็มั่นใจได้นะครับว่า ถั่วงอกที่เรารับประทานไปนะครับ จะไม่มี สารเคมีนะครับ เพราะว่าเราทำเองนะครับ ตอนนี้เราก็จะรอนะครับ 4 ชั่วโมงนะครับ เราค่อยเอามาใส่แก้วนะครับ นี่นะครับ หลังจากที่เราแช่ไว้ 4 ชั่วโมงนะครับ ก็จะเห็นว่า ถั่วเขียวของเรานะครับ พร้อมที่จะงอกแล้วนะครับ เราก็จะใส่ แก้วกาแฟแบบนี้นะครับ แล้วก็เจาะรูด้วยนะครับ ส่วนที่ ก้นแก้วครับ เราก็ใช้ทิชชู่นะครับ ใส่ไว้นะครับ วิธีการนี้เราจะไม่เปิดน้ำราดรดนะครับ เราจะใช้ฟอกกี้เรานะครับ ฉีด นี่ครับ เราใช้กระดาษทิชชู่นะครับ วาง ไว้ที่ก้น แก้วเรานะครับ วิธีการนี้นะครับ ก็เป็นการเพาะถั่วงอกที่เรา มั่นใจนะครับว่า เราทานเข้าไปแล้วนะครับ จะปลอดสารนะครับ เพราะว่า ตามท้องตลาดไปซื้อมาไม่รู้ว่าเขาฉีดสารอะไรลงไปบ้างนะครับ อันนี้เราสามารถเพาะเองได้นะครับ แล้วก็ใส่ไปนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ ไม่ต้องเยอะนะครับ นี่ครับหลังจากที่เราใส่ไปแล้วนะครับ ส่วนแก้วข้างล่างครับเราก็จะใส่เยอะกว่าเพื่อนครับเพื่อที่จะให้เขาดันขึ้นมา นี่ครับเราก็จะวางไปลักษณะนี้นะครับเอาซ้อนกัน3แก้วนะครับ นี่นะครับ นี่ครับเราจะซ้อนกันไว้แบบนี้นะครับ แล้วเช้าเราก็ใช้ฟอกกี้นะครับใส่น้ำฉีดเช้าเย็นครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับก็ประมาณ3วัน3คืนนะครับเราก็สามารถ นำ ถั่วงอกออกมาทำอาหารได้แล้วนะครับ นี่นะครับ หลังจากที่เรา เอาใส่ แก้วนะครับไว้1คืนนะครับก็จะเห็นว่าตอนนี้เขางอกแล้วนะครับ แล้วก็จะเห็นว่านะครับ ขวดที่อยู่ใต้ล่างสุดนะครับเขาก็ดันขึ้นเริ่มดันขึ้นมาแล้วนะครับ ครับก็จะดันขึ้นมาเรื่อยนะครับอีกขวดก็จะดันขึ้นมานะครับ ก็ง่ายมากนะครับวิธีการนี้นะครับเราก็ไม่ต้องเอาไปใส่ ภาชนะอะไรปิดฝาครับเราปล่อยไว้แบบนี้เลยนะครับ เราดูแค่ว่าถ้า กระดาษทิชชู่เราแห้งนะครับ แล้วก็ฉีดน้ำครับถ้าไม่แห้งก็ ไม่มีเวลาก็ไม่ต้องฉีดนะครับ นี่ครับก็จะเห็นว่าเริ่มดันแก้วขึ้นมาเป็นชั้นเป็นชั้นแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูคืนที่2กันนะครับ นี่ครับและนี่ก็คือเป็นคืนที่2แล้วนะครับ ก็จะสามารถ รับประทานได้นะครับขณะนี้ครับขณะคืนที่2นะครับ แต่ว่าผมก็จะเอาไว้อีก1คืนนะครับเพื่อให้ลำต้นเขาได้ ยาวกว่านี้นะครับ ก็เป็นการปลูกถั่วงอกแบบคอนโดนะครับเดี๋ยวเรามาดูคืนที่3กันต่อเลยนะครับ นี่นะครับหลังจาก เราเพาะไว้3คืนนะครับ กับตอนนี้เวลา 13:40 น.นะครับ เราก็จะได้ ถั่วงอกออกมาแบบนี้นะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆทำนะครับ ตอนเช้าก็ เก็บใส่ตู้เย็นได้เลยนะครับเพราะว่า บางท่านไม่ชอบทานนะครับแบบเป็นต้นแบบนี้นะครับ พอดีว่ามันเกินเวลาไปหน่อยนะครับก็เลย เขาเริ่มออกใบนะครับ นี่ครับแต่ก็สามารถทานได้นะครับ ต้นอ่อนนะครับของ ถั่วงอกเรานะครับ นี่นะครับที่เหลือนะครับก็เป็นลักษณะนี้นะครับ ก็สามารถ รับประทานได้นะครับ โดยที่เรา ไม่ต้องรดน้ำนะครับหรือว่าเราถ้าเห็นว่าเขาแห้งค่อยรดนะครับ จากนี้ไปผมก็จะทำการเทนะครับ ครับก็จะเทใส่นะครับ เราก็ทำการตัดได้เลยนะครับ ตัดรากทิ้งเลยนะครับ นะครับก็ทิ้งไปนะครับส่วนรากนะครับ แล้วก็จะได้ถั่วงอกมาแบบนี้นะครับ นี่นะครับได้เยอะทีเดียวนะครับสำหรับถั่วงอกเราครับปลูกแบบคอนโดแบบนี้นะครับ แล้วก็ทำการตัดรากออกนะครับ นี่นะครับคุณแม่บ้านก็สามารถทำไว้ได้นะครับ อาจจะไม่สวยงามนะครับแต่ว่าเรา มั่นใจได้นะครับเพราะว่า ไม่มีสารตกค้างนะครับเราทำแบบนี้ นี่ครับเราได้มาทั้งหมดนะครับก็เยอะเลยครับโลกว่านะครับ สำหรับถั่วงอก ที่เราเพาะนะครับ นี่นะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะครับถ้าชอบก็กดติดตามกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ